ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เอา ที่เขาบอกว่าถ้าคุณกินก็
แหม่พี่เก่งแอบดูหนูเหรอคะ
อย่าไปพูดอย่าไปแฝงตัวอยู่แถวนั้น
คุณคือใคร ใครคือเก่ง ฉันไม่รู้จัก เพราะเก่งคือไส้ศึก
เก่งเขาไปเป็นไอ้โคนันแถวนั้น
เขาคือไส้ศึก ไส้ศึก พอเลิกไปเถอะ พี่จุ๋มเสร็จยัง
ไม่เสร็จแต่ก็ให้มันเสร็จได้ไม่เสร็จแต่ให้มันเสร็จไง
ให้มันเสร็จเถอะ
พูดว่าให้มันเสร็จมันไม่เสร็จแต่ว่าให้มันเสร็จไง
โอ๊ย
งงไหม
ไม่งง
ไปกลับมาค่อยมาต่อ ไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหา ใช่ไหมพี่แบร์ มันมีอะไรยุ่งยากเหรอเรา
กินน้ำเยอะๆ
เราจะได้บุก แป้งบุ๋ม
อืม ที่ฉีดมามันจะได้ ปูดปูด
ที่ใส่ชุดนี้เนาะ
ที่ฉีดมามันจะได้แบบ พังพัง พังพระพพีสุดพัง พี่จุ๋มเอากระเป๋าไปด้วยนะ
อืม
ปิดแอร์เลยจ้ะ จะกระดุกจะกระดิกอยู่อย่างนั้น จะกระดุกจะกระดิก เฮ้ยออกมาร้อยหนึ่งเลยไหม
หืม
จะไม่จะขอ statement อะทันบอกว่าวะ
อันไหนร้อยหนึ่ง
มาดามมุกอะ หยิบออกมาก่อนดีกว่ามามาดามมุกหยิบมาก่อน หนูจะกด ไปแล้วนะ ไม่ร้อนค่ะน้องมีพัดลมไดสันเป่าให้ความเย็นน้องอยู่ น้องไม่ได้ใช้พัดลมธรรมดาด้วยเพราะว่าถ้าเป็นพัดลมธรรมดาเดี๋ยว
อากาศโอ้โหถ้าร้อนพี่ก็เปิดเองให้มัน
น้องอ่ะ <laughs> จริงน้องอาจจะกระโดดเข้าไปในนี่ในพัดลมได้เพราะฉะนั้นน้องก็เลยใช้พัดลมที่ไม่มีใบพัดก็คือพัดลมไดสัน
นี่หอม เพื่อความปลอดภัย
ซึ่งมนุษย์ธรรมดาเรายังใช้
พัดลมใบพัดอยู่
กระเลยกระลากระโหลกกระเลกอยู่เลย ไม่ต้องห่วงค่ะ
จัง
ไปโมเดล
น้องมาเดี๋ยวไปนะ
โมใจไปสิ ช่วงนี้ฉันก็ตีมเจ้าหญิงทุกวันแหละเพราะว่ารู้ปะ ชุดเขาให้ยืมมาฟรีไงฉันก็ไม่ต้องเสียตังค์ ฉันก็ฟิน แค่นี้ฉันก็มีความสุข โมเดลอะ
ติ๊กต็อกขึ้นมาอะไรรู้ป่ะ
เดล
ทำความสะอาดหน้ากล้องของคุณเพื่อความเพื่ออะไร
ถามจริงฮะ
จริง
เร็วๆ
ไอไอโฟนอะมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
พี่จุ๋มก็ไป
เอาเหรองั้นให้หมานะ
หนูก็กินให้หมดสิ
แล้วส่งไปก็ดี
กลับมืดหรือเปล่า
ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าพวกหนูต้องมาทำงาน
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนนะ
แหมมันไม่ได้เดินขนาดนั้นแล้วหนูทำงานสองทุ่ม สงสัยจะไม่ได้ไปนี่แน่เลยวะเอาไงดีวะ
พี่จุ๋มไปด้วยใช่ไหม
ใช่จ้า
ใช่จะได้ดี
เอาไงดีวะ หรือว่าไม่ได้ไปเมกะหรือไปแค่แฟชั่นดีอะ พี่จุ๋มไปแค่เมกะหรือไปแฟชั่น ไม่ทันหรอกเราต้องกลับมาถึงบ้านสักทุ่มหนึ่ง
อันไหนอันไหนใกล้กว่ากัน แฟชั่นใกล้กว่า ใช่ไหม
เอาไงดี
เมกะรถจะติดกว่าปะ
ขออนุญาตเช็คก่อน
กินครึ่งนึงแล้วเก็บ
เวส ใช้เวลาโอ้ยแฟชั่นสิบสี่นาที
นะให้เรียบร้อย
นะ
เมกะล่ะ
น้ำนะ
น่าจะกลางกว่า
ฉันก็แค่ไม่ได้ไปซาร่าพาราเซตามอล
ก็วันอื่นค่อยไปได้ป่ะ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสามนาทีแฟชั่น
วันที่สิบเอ็ดไง เออ
พี่จุ๋มมานั่งก่อนฉี่ก่อนแฟชั่นค่ะเลิกคิดเลิกคิดเมกะค่ะปวดหัวเลยค่ะ
วันที่สิบเอ็ดไง ลืมเอาแมส
พรุ่งนี้ไปทำงานใส่ชุด
แฟชั่นคิดรถติดค่ะเขาบอก สองพันหกร้อย พิมพ์นี้สีชมพู ขอพิกัดชุด อยากเห็นเดียวน้องเมลกินข้าวอยู่นะคะ พี่จุ๋ม
มาแล้ว
ทีมสีชมพูของอะไรคะ พี่จุ๋ม ที่หนีบอ๋อที่หนีบเหรอคะที่หนีบผมเหรอคะ
วันนี้สีเหลืองมาเร็วอันนี้เหลืองอยู่ป่ะพี่จุ๋ม
ตอนนี้น่าจะรถติดค่ะ
วันนี้สีเหลืองอันนี้เหลืองป่ะพี่จุ๋ม
มาเลิกงานเนาะ เคยมี
วันนี้สีเหลืองอันนี้เหลืองไหมเหลืองป่ะพี่จุ๋ม
จ๋า
เหลืองหรือขาว
อันนี้ครีมค่ะ
มันก็เหลืองอยู่เพราะมันเป็นตัวเดียวที่จะมีแหละที่เป็น
สีครีมนะคะ ชุดน่ารัก เอ้ยชุดอะไรนะ อ่านไม่อ่านไม่ออกอ่านไม่ทัน
ชาร์จแบตก่อนนะจ๊ะ
เอาไปด้วยใช่ไหม
โมเดลจะไปเป็นลูกกระจอก ใช่ไหม
เฮ้ยแมสหนีก่อน
ใช่